กับขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา จริงวันนี้เมื่อเช้าหลวงตาก็สอนมาบ้างแล้วว่า อย่าหมกมุ่นกับตัวเองแล้วก็ให้อยู่กับรู้นะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ดีมากเลยละ ที่เราไปเห็นเนี่ย เป็นการเตือนสติที่ดีที่สุดแล้วก็ มันก็จะทำให้เราไม่หลงรู้ แล้วเราก็จะศรัทธารู้ ไม่งั้นเราหลงคิดหมด
เจ้าค่ะ
พอได้เตือนสติเงี้ยมันจะเหมือนดัมเบรกดิสเบรกเลย สุดท้ายต้อง กลับมาที่ศรัทธารู้ ช่วยบอกหน่อยคนทั้งหลายไม่รู้เรื่องว่าเมื่อเช้าเราเตือนเจ้าอย่างไงคือเรียกว่าให้ยาแรงเลย
ก็คือ มีทั้ง เตือนว่าคืออย่าฟุ้งซ่านออกไป แล้วก็ ก็คือ อย่าหมกมุ่นกับตัวเองเนี่ยเจ้าค่ะแล้วก็ ให้อยู่กับรู้ เจ้าค่ะจำไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ
เป็นไงถ้าหมกมุ่นกับตัวเอง ฟุ้งซ่านแล้วไม่อยู่กับรู้เป็นยังไงแล้วถ้าอยู่กับรู้จะเป็นยังไง ที่เตือนสอนไว้เมื่อเช้า
เจ้าค่ะ
ถ้าอยู่ความฟุ้งซ่าน หมกมุ่นตัวเองแล้วฟุ้งซ่านแล้วจะเป็นยังไงถ้าอยู่กับรู้ไม่ฟุ้งซ่านอยู่กับรู้ความจริงอยู่กับรู้ไม่ไหลไปกับความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านก็ทุกข์ อยู่กับหมกมุ่นกับตัวเองก็ทุกข์อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
คือถ้าฟุ้งซ่านหมกมุ่นตัวเองมันก็จะทุกข์และทำให้อายุสั้น แต่ถ้าอยู่กับรู้ พระอริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้ คือรู้เนี่ยมันคือรู้ว่ารู้ความคิดปรุงแต่งแต่รู้เนี่ยมันไม่ปรุงแต่ง รู้เป็นสุญญตา เนี่ยรู้เป็นสุญญตาเป็น จิตเดิมแท้หรือเป็นช่องว่างของหนังสือนิพพานที่เป็นความว่างเปล่า นั่นคือธรรมชาติรู้ คือเป็น จิตเดิมแท้เนี่ย Ultimate Truth หนังสือเรื่อง Ultimate Truth เนี่ยหน้าปกหนังสือ Ultimate Truth หรือว่าหน้าปกหนังสือนิพพานหรือปกหลังหนังสือนิพพานเป็นช่องว่างเป็นความว่าง นั่นแหละคือรู้ แต่ถ้าคิดปรุงแต่งหลงคิดปรุงแต่งอยู่ความคิดปรุงแต่งมันจะทำให้อายุสั้น เพราะว่าเราสังเกตเห็นแล้วว่า เจ้ายิ่งกินอาหารก็กินเยอะ กินเยอะแต่มันผ่ายผอมลงเรื่อยๆ แล้วถ้าเจ้าไปอยู่กับความคิดปรุงแต่งอย่างเนี้ย เจ้าจะอายุสั้น แต่ถ้าเจ้าอยู่กับรู้เนี่ยมันก็เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้ถ้าก็ต่ออายุของท่านได้ด้วยอำนาจอิทธิบาทสี่ พระเจ้าทั้งหลายพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็ต่ออายุกันทั้งนั้น เราก็เดิมก็จะสิ้นอายุขัยแต่อายุ68แล้วมาคราวที่แล้วก็เกือบจะดับ เกือบจะดับขันแล้วที่โรงพยาบาล สุดท้ายก็ รอดไปได้ว่าเอาจะดับแล้วเหรอ อ้าว มันเหมือนกับหมดแล้ววืดไปแล้วจะดับแล้วเราบอกว่าไหนว่า จะให้ ถ่ายทอดพระสัทธรรมออกไปทั่วโลกทั่วอาณาจักรวาลนี่ยังไม่ทันจะเริ่มต้นเท่าไหร่เลยเนี่ย ลูกศิษย์ก็เพิ่มเริ่มเป็นน้ำเป็นเนื้อกันได้แค่นั้นแหละ แล้วทำไมยังไม่ทันจะเท่าไหร่เลยเอ้าจะดับแล้ว เอ้าทำไมจะดับแล้วล่ะมันวืดลงไปแล้วอยู่ๆมันก็เหมือนเครื่องบินเหินขึ้นเลยวืดขึ้นไม่ยอมให้ดับ เพราะว่าเราบ่นน้อยๆในใจ เราบ่นน้อยๆในใจแต่เราก็บอกว่าจะดับแล้วเหรอก็ไหนบอกว่าจะ ไอเราลูกศิษย์จะต้องเผยแพร่พระธรรมออกไปทั่วโลกทั่วอาณาจักรวาล เอ้าไม่ให้เผยแพร่แล้วเหรอไม่ให้เผยแพร่ก็ดับก็ดับพอบอกว่าดับก็ดับแค่นั้นแหละมันเหมือนกับไอ้ที่วืดลงไปจะสิ้นแล้วจะดับแล้วก็ ตอนนั้นหมอทั้งหมดได้เยอะแยะมากเลยทั้งโรงพยาบาลมีแต่เชี่ยวชาญทั้งนั้นก็ว่า หมดหนทางแล้วจริงๆตอนนั้นก็วืดขึ้นมาเลยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาดีขึ้นมาเลย เนี่ยคือด้วยอำนาจอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่ไม่ได้ว่ามีความอยากที่จะอยู่ แต่มีความจำเป็นต้องอยู่ แต่ถ้าอยากจะอยู่แล้วตาย แต่ด้วยอำนาจอิทธิบาทสี่คือมีความจำเป็นต้องอยู่เพื่อเผยแพร่พระสัทธรรม ให้ถึงที่สุด เนี่ย เพราะฉะนั้น ด้วยอำนาจของอิทธิบาทสี่พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายถ้าก็ต่อมาเรื่อย ต่ออายุกันได้ งั้นแต่ถ้าเขาอยู่กับความคิดหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอะอายุมันก็สั้น หรือ อายุไม่สั้นอยู่ยืน ยาวแต่ถูกกรรมบาปกรรมเลี้ยงไว้ อยู่ยืนยาวแก่เฒ่าในความทุกข์ยากลำบากทุกข์ทรมานเขาเรียกว่ากรรมเลี้ยงไว้ แต่การต่ออายุเป็นเรื่องของ อิทธิบาทสี่ด้วยอำนาจของ ความอยู่กับรู้รู้ก็คือเนี่ยจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์อยู่หน้าปกหนังสืออัลติเมททุสกับหรือว่า หนังสือนิพพาน ถ้าไปอยู่กับความคิดความปรุงแต่งความฟุ้งซ่านมันก็ไปอยู่กับไส้ในอ่ะเดี๋ยวดำบ้างขาวบ้างดำบ้างขาวบ้าง เนี่ย คือถ้าดำก็ไปอยู่ฝ่ายทุกข์สมุทัยขาวก็อยู่ฝ่ายมรรคนิโรธดำก็ไปอยู่ฝ่ายทุกข์สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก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  แล้วก็ทำให้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นฝ่ายดำแล้วก็ฝ่ายขาวก็เปรียบเหมือนว่าเนี่ย ไอ้รู้เท่าทันความอยากในใจหายไป ก็เหลือแต่ใจที่ไม่ทุกข์สิ้นความอยากก็ไม่ทุกข์พ้นทุกข์ไปในขณะจิตนั้นก็เป็นขาวสีขาวสุดท้ายก็ เหนือสุขเหนือทุกข์ก็คือ มันสิ้นอยากแล้วไม่ยึดแล้วไม่ต้องรู้เท่าทันความอยากจนสิ้นอยากไปหมดแล้วมันก็เลยไม่ยึดเพราะว่าไอ้ตอนอยากเนี่ยมันยังยึดก็รู้เท่าทันแล้วก็ละอยากนะอยากสิ่งใดก็ละเสียมีตัณหาต่อสิ่งใดก็ละ ละไปเรื่อยๆปล่อยวางไปเรื่อยๆพอถ้าไปยึดก็มีตัณหาสิ่งใดมันก็เป็นทุกข์ก็เป็นฝ่ายดำ พอละได้ ทุกครั้งมันก็เป็นฝ่ายขาวแต่สุดท้ายพอสิ้นยึดแล้วมันก็ไม่ต้องมีผู้ละไม่ต้องมีการละอีกแล้วพอไม่มีการยึดก็ไม่มีการละมันก็เลยเป็นแต่นิพพาน ถาวรเนี่ยมันก็เลยเหลือแต่ปกหน้ากับปกหลังเป็นอันเดียวกันคือว่างเปล่าใจว่างเปล่าแล้วมันก็ไม่มีตัวตนไปยึดสิ่งใดให้เป็นทุกข์อีกต่อไป เนี่ยคือนี่คือธรรมชาติแท้ๆเนี่ยอันเนี้ยพอใจอยู่กับรู้อันนี้คือรู้ไม่ใช่หลงคิดปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ถ้าหลงคิดปรุงแต่งเป็นทุกข์มันจะดำกับขาวแต่ถ้าอยู่กับรู้เนี่ยมันคือรู้นี่คือธรรมชาติเดิมที่ว่างเปล่ารู้มาจากใจที่ว่างเปล่าไม่มีตัวตนของผู้รู้ อันเนี้ย ถ้ามีอิทธิบาทสี่ก็อยู่ต่อได้ต่ออายุได้เนี่ยแค่วันเดียวนะเจ้าเปลี่ยนไปนะตอนเช้าเจ้าเป็นอีกอย่างนึงนะเราเห็นเจ้าผู้สู้ผอมมากเลย ทานอาหารก็ไม่ค่อยย่อย แล้วร่างกายก็ ไม่สามารถจะย่อยอาหารเอาไปบำรุงร่างกายได้ แต่เจ้าเป็นอย่างนี้จะผายผอมและแห้งตายไป พอเจ้าอยู่กับรู้เนี่ยแค่เราเตือนสติด้วยยาแรง เนี่ยพอกลางคืนเนี่ยพอมาถึงตอนค่ำนี่เจ้าก็ มีน้ำมีนวลขึ้น ไอ้ที่แห้งแห้งเหมือนไม้ ค่อยๆแห้งลงไปเหมือนไม้แห้งก็ค่อยๆกลับมา มีน้ำมีนวลมีฉ่ำๆขึ้นมา เนี่ย แค่อยู่กับรู้แค่เตือนแค่ตอนเช้าแค่ตอนบ่ายเจ้าก็อยู่กับรู้เลยมันก็ฉ่ำๆมามีน้ำมีนวลขึ้นมาเลย เนี่ยมีกำลังขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมมันต่างกันฟ้ากับดินเนี่ยระหว่างอยู่กับคิดอยู่กับความปรุงแต่งกับอยู่กับรู้เนี่ยมันต่างกันฟ้ากับดิน เนี่ย แล้วอยากจะถามว่า ตอนเช้ากับตอนค่ำเนี่ย มันรู้สึกเปลี่ยนแปลงไหม ภายในร่างกายจิตใจเรา
หลวงตาเตือนสติก็รู้สึกว่าสติอยู่กับตัว มากขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
สติสมาธิปัญญามันมั่นคงขึ้นตั้งมั่นมากขึ้น
เจ้าค่ะ
มีกำลัง ของสติสมาธิปัญญามากขึ้น เนี่ยกำลังของสติปัญญาก็มาหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย แต่พอปล่อยสติสมาธิปัญญาทิ้งหมด เหลือกับความคิดปรุงแต่งหมกมุ่นตอนเนี้ย เฮ้กินอาหารไปไม่ย่อย แล้วไม่ไปสามารถไปดูดซับเอาแร่ธาตุเข้าไปช่วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นต้องอย่าทิ้งรู้ รู้นี่คือสติอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติไม่ใช่สติตั้งไม่ใช่ตั้งสติแต่เป็นสติอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัตินะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยก็ดีนะถือโอกาสทองเนี่ยที่เราเห็นนะก่อน
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ไอ้ บีบจะส่งไหม คนสุดท้ายแล้ว วันนี้ไปผ่าตาแต่เช้า
ค่ะกราบขอโอกาสหลวงตา แล้วก็แม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะหลวงตามีอะไรเมตตาชี้แนะไหมเจ้าค่ะ
มีอะไรไหมล่ะ บีมมีอะไรไหมบีม
ไม่มีเจ้าค่ะฟังมาทั้งหมดก็รู้สึกว่า ท้ายแล้วอะ จริงๆมันเป็น จิตมันหลอกเราทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ มันไม่ได้มีเรา จริงเจ้าค่ะ
แต่มันเหมือนมันมีตัวบิ่มเนี่ยเดินไปข้างหน้าแล้วก็เกาหัวหาไป หาทางพ้นทุกข์หานิพพาน เดินไปตามทางเดินไปข้างหน้าแล้วก็มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเหมือนเดินจงกรม แล้วก็การที่มองเห็นเดินเดินก็แสดงว่ามีความพยายามพยายามพยายาม แต่พยายามกับเอาตัวเราไปพยายามแล้วก็มองซ้ายมองขวาคือหาพระนิพพานหาทางพ้นทุกข์อันนี้มันก็เหมือนกับเมื่อกี้ของใครอ่ะ ที่ว่าเอาตัวไปหานิพพานอ่ะปูใช่ไหมที่ปูแบบเดียวกันเลย
อาปู่เจ้าค่ะ
คือไปปักธงพระนิพพานไว้ข้างหน้า แล้วก็มีตัวเราจะไปเอาธงนั้นน่ะมันก็มีที่หมายที่ยึดถือพระนิพพานมันคือเนี่ยมันคือสุญญตาคือจิตเดิมแท้ มันไม่ใช่ ที่เราจะไปหมายยึดถือข้างหน้าแล้วมีตัวเราไปเอาอะไรอันนั้นไม่ใช่นิพพาน
เจ้าค่ะ
ถ้าเราไปยึดถือนิพพานได้ไม่ใช่นิพพานนิพพานมันคือ ธรรมชาติเดิมแท้เรานี่เนี่ยจิตเดิมแท้เนี่ยสุญญตาอัลติเมทุสหรือว่าหนังสือนิพพานที่หน้าปกหน้าปกหลังหนังสือนิพพานเนี่ยก็คือ เนี่ยที่ไม่มีไส้ใน มันก็เป็นความว่างนี่คืออันเดียวกันหนังสือสองเล่มเนี่ยหน้าปกเนี่ย ก็คือถ้าเอาหน้าปกอัลติเมทุสอะมาทาบใน เนี่ยตรงกลางหนังสือนิพพานก็เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือจิตเดิมแท้ มันว่างเปล่า
เจ้าค่ะ
นั่นแหละคือนิพพาน เข้าใจไหม
เข้าใจ
ต้องหักธงที่หมายที่ปักไว้ที่ไปหานะเอาตัวเราไปหาให้เห็นให้รู้เท่าทันนะ
เจ้าค่ะ